กิฟฟารีนมาให้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อ๋อเป็นน้ำยาอนามัยกิฟฟารีนนะคะ เพื่อทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเพื่อไม่ให้มีกลิ่นอับและกลิ่นไม่พึงประสงค์ อ๋อปิด อ้าวมีหัวด้วย เขามีหัวมาให้พร้อมเลยนะคะเราก็ เปิดแล้วก็เอาตรงนี้ออกนะคะตัวล็อกมัน เอาตัวล็อกออกก่อน แล้วเราก็เปิดพร้อมใช้งานแล้วเราก็ใส่หัวเข้าไปนะคะ น้ำยาอนามัยกิฟฟารีนใช้ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเพื่อไม่ให้มีกลิ่นอับและกลิ่นไม่พึงประสงค์เราไปใช้งานกันเลยนะคะ ไป ไปดูกันเลย สีฟ้านี่หอมมากนะคะใช้แล้วสดชื่น อากาศร้อนๆเนี่ย ป้าคะเข้าไม่ได้นะคะ